เรียนคิดว่ารัฐบาลเนี่ยอาจจะดูเบาสถานการณ์เกินไป คิดว่าใช้สายสัมพันธ์ส่วนตัวซึ่งสนิทกัน ใครๆเขาก็รู้ว่าคุณทักษิณกับคุณฮุนเซนน่ะไม่ได้แค่สนิทอย่างเดียวแต่ดองกันเขาแบบแต่งงานกันด้วยในครอบครัวนะคะก็คือเขาเป็น family อ่ะนะคะเพราะฉะนั้นเขาก็เชื่อว่าเขาเคลียร์ได้ แต่ว่าสถานการณ์มันบานปลายมาแล้วสิบวัน แล้วคุณคิดดูฮุนเซนน่ะโชกโชนขนาดไหน คุณคิดว่าต่อให้สนิทกัน ซึ่งก็รู้อยู่แล้วว่าสนิทกันเนี่ยแต่ความสนิทนี้มันจะช่วยได้จริงหรือเปล่าในวันที่ฮุนเซนต้องการ ทำเพื่อกระตุ้นกระแสชาตินิยมในประเทศของเขาเพื่อเพิ่มคะแนนนิยม ไม่สามารถหยั่งรู้จิตใจฮุนเซนได้เลยอะ
อืม
คือเนี่ยเขาอะเดินเกมให้เราเดินตามมาโดยตลอดใช่ไหมคะปะทะเสร็จเขาก็แบบโอ้โหปั่นกระแสเอาทหารมาตรึงชายแดนอะไรต่างๆนานาเอาขึ้นศาลโลก
ครับ
เจ บี ซี ไม่คุยซ้อมรบกับจีนแล้วเราเพียงแค่เดินตามเขาไปทีเนี้ยถ้าเกิดว่าฮุนเซนอะเราไม่รู้ว่าเขาต้องการไปสู่ระดับไหนถ้าเขาต้องการไปสู่การปะทะแล้วเขาเดินเกมนำเราไปจนไปถึงจุดที่มีการปะทะดิฉันก็นึกไม่ออกเหมือนกันว่าโอ้โหมันจะอย่างที่บอกมันไม่มีใครอยากให้เกิดการสูญเสียขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นดิฉันคิดว่าวิธีที่ดีที่สุดที่รัฐบาลทำตอนนี้ก็คือหยุดหยุดฮุนเซนให้ได้นะ คุณอย่าไปเดินตามเขาเรามันพลาดไปขนาดนี้ได้ไงวะคือคนเนี่ยมองฮุนเซนเป็นเหมือนกับคนแก่ล้าหลังเป็นทหารคุณคุณเซนก็เป็นทหารบ้านมาก่อนเนาะแต่สมัยเขมรแดงอ่ะคนก็เลยมองเหมือนกับเขาเป็นแบบคนบ้านนอกคอกนาไม่มีความสามารถทุกท่านคะฮุนเซนเป็นรัฐมนตรีต่างประเทศตั้งแต่อายุยี่สิบแปด
อืม อืม
แล้วเขาเนี่ยเป็นคนที่ใช้นโยบายการทูตการต่างประเทศเก่งมากเพราะเขาเป็นประเทศเล็กที่ไม่มีความสำคัญในทางภูมิรัฐศาสตร์เขาจึงเชี่ยวชาญมากในการเบ่งตัวเองจากเล็กให้กลายเป็นใหญ่เห็นไหมที่เราอธิบายกันมาตอนแรกอะ
อืม
ในทางการทูตเขาก็ไม่สู้กับเราตัวตัวเขาเอาไปศาลโลกเลย
โอเค โอเค
เพราะเขารู้ว่าถ้าสู้กับเราตัวตัวเขาเสียเปรียบ
โอเค
ในทางการทหารเขาก็รู้ว่าเขาสู้กับเราตัวตัวเขาเสียเปรียบเขาเลยไปไปจีนเลยเห็นไหมคือเขาอะแบบเดินเกมแบบนี้อะแต่ในขณะที่ไทยอะบอกว่าจะประชุมคุย
เขาไปเอามาอีก
เจ บี ซี กัมพูชามันบอกมาเลยอะบอกว่าก็เชิญมาแต่ไม่คุย เราก็เลยแบบเหม่อเราก็
คำถาม
เหม่อแต่อันนี้ก็พูดจริงๆว่ายังไงก็ต้องไปเพราะว่ามีการคุยดีกว่าไม่มีการคุยเพียงแต่ว่า
ไปยังดีกว่าไม่ไป
ไปดีกว่าไม่ไปแต่คุณจะไปเฉยๆไม่ได้ไง
อืม
อันนี้ก็คือสิ่งที่พรรคประชาชนเขาออกแถลงการมาโอ้โหเป็นเรื่องเป็นราวว่ามันมีมาตรการเยอะแยะที่คุณทำได้เขาเรียกสร้าง leverage ไม่เหมือนทำธุรกิจอ่ะคุณจะไปเจรจากับคู่แข่งเนี่ย คุณจะไปแบบนอบน้อมแบบว่าร้อยเปอร์เซ็นต์ไม่แต่ไม่มีอะไรไปต่อรองให้เขาเลยเนี่ยไม่มีอะไรที่จะแบบที่เราเราเก็บของดีเราไว้เนี่ยเพื่อที่ไปต่อรองกับเขาเนี่ยมันก็ไม่ประสบความสำเร็จใช่ป่ะเวลาคุณไปดีลธุรกิจอ่ะในทางการเมืองก็เช่นเดียวกัน คุณบอกว่าคุณอยากไปคุยที่ เจ บี ซี ให้ให้มันได้ได้มรรคได้ผล คุณก็ต้องมีการเพิ่ม leverage ของตัวคุณเอง การทูตเชิงรุกคุณทำอย่างกัมพูชาเที่ยวบอกใครไปทั่วว่าทหารเราไปล้ำแดนเขาทำคนเขาตายเรากลายเป็นตัวร้าย rogue state
แต่เราเราไม่ได้แถลงไม่ได้
แล้วเราได้ทำมั่งยังเราได้บอกเพื่อนบ้านในอาเซียนท่านทูตที่นิวยอร์กท่านทูตที่เฮกได้ทำงานในเวทีประชาคมระหว่างประเทศที่
สื่อสาร
ยู เอ็น หรือยังที่ศาลโลกหรือยังใช่ไหมคะองค์กรระหว่างประเทศต่างๆและอาเซียนเองหรือยังเราก็ต้องเอาข้อเท็จจริงฝั่งเราไปบอกเหมือนกันบอกว่าไม่ใช่อันนี้มันมันไม่ใช่มันเป็นพื้นที่พิพาทกันแล้วตกลงใครยิงก่อนยังไม่รู้เลยเนี่ยอันนี้ดิฉันก็สงสัยเหมือนกันว่าแล้วทำไมไทยเนี่ยไม่ทำข้อมูลเรื่องนี้ให้มันชัดเจนเพื่อที่เราจะได้ไปชี้แจงได้ว่าเราไม่ได้ผิดนะเว้ยเออคุณจะปล่อยให้ฝั่งกัมพูชาเขาชี้แจงไปฝั่งเดียวโดยการบอกว่าเราเป็นผู้ร้ายไปรุกรานเขาเนี่ยมันก็ยิ่งเสียเปรียบไปกันใหญ่ใช่ไหมคะ
แต่ในขณะเดียวกันนายกเราเองหรือคุณพ่อของนายกเองจริงๆแล้วก็มีความสัมพันธ์อันดีกับกัมพูชา
เนี่ยดิฉันไม่อยากจะพูดเรื่องนี้เลยนะแต่ว่า เราอะคิดเป็นอื่นได้ยากอะว่าที่รัฐบาลนิ่งขนาดนี้เนี่ย อันนี้คิดในแง่ดีที่สุดนะก็คือรัฐบาลเองไม่ได้อยากให้เกิดเกิดการปะทะกันไม่ได้อยากให้เกิดสงครามซึ่งดิฉันก็ไม่อยากให้เกิดสงคราม
ไม่มีใครอยากให้เกิด
มันไม่มีใครอยากให้เกิดสงครามอยู่แล้วคือพี่น้องทหารเราอ่ะจะเจ็บจะตายคนเดียวหรือสองคนก็ก็เป็นคนของเราใช่ไหมเราจะไปให้เขาเจ็บเขาตายโดยเปล่าประโยชน์ทำไมใช่ไหมแต่ว่าดิฉันคิดว่ารัฐบาลอ่ะมองว่าเรื่องนี้ยกหูหาแล้วเคลียร์ได้โดยสายสัมพันธ์ส่วนตัว
อือฮึ
ซึ่งดิฉันก็บอกมาตั้งแต่วันแรกๆที่เกิดนี่มันสิบวันแล้วนะ
ครับ
นับตั้งแต่วันที่ไปท้ากันอ่ะดิฉันก็บอกมาตั้งแต่วันนั้นแล้วว่าสายสัมพันธ์ส่วนตัวเขาเรียกการทูต track two track two คือ track สองใช่ไหม
โอเค
track one ก็คือรัฐต่อรัฐก็คือการทูตแบบปกติที่ทุกคนเข้าใจกันอ่า
ครับ ปกติทั่วไป
track two มันก็คือกินไวน์ตีกอล์ฟคุยกัน track two ซึ่งมันช่วยได้แต่มันไม่มีใครไปคุยเรื่องพื้นที่พิพาทเขตแดนตอนตีกอล์ฟ
อืม
มันไม่มีใครไปคุยเรื่องแบบเออทหารคุณตายก็แล้วเลิกแล้วกันไปนะตอนกินไวน์
อืม
มันไม่มีอย่างนั้นอยู่แล้วนะคะเพราะฉะนั้นเรียนคิดว่ารัฐบาลเนี่ยอาจจะดูเบาสถานการณ์เกินไปคิดว่าใช้สายสัมพันธ์ส่วนตัวซึ่งสนิทกันใครๆเขาก็รู้ว่าคุณทักษิณกับคุณฮุนเซนน่ะไม่ได้แค่สนิทอย่างเดียวแต่ดองกันเขาแบบแต่งงานกันด้วยในครอบครัวนะคะก็คือเขา
อืม
family อ่ะนะคะเพราะฉะนั้นเขาก็เชื่อว่าเขาเคลียร์ได้แต่ว่าสถานการณ์มันบานปลายมาแล้วสิบวันแล้วคุณคิดดูฮุนเซนน่ะโชกโชนขนาดไหนคุณคิดว่าต่อให้สนิทกันซึ่งก็รู้อยู่แล้วว่าสนิทกันเนี่ยแต่ความสนิทนี้มันจะช่วยได้จริงหรือเปล่าในวันที่ฮุนเซนต้องการ ทำเพื่อกระตุ้นกระแสชาตินิยมในประเทศของเขาเพื่อเพิ่มคะแนนนิยมเมื่อกี้เราเพิ่งบอกไปว่าฮุนเซนผ่องถ่ายอำนาจให้ฮุนมาเน็ตลูกชายใช่ไหมคะคือตอนฮุนเซนอยู่อะแบบไม่มีปัญหาทุกคนยอมรับ
ครับ
แต่ว่าพอฮุนมาเน็ตลูกชายขึ้นมาเนี่ยไม่ค่อยเป็นที่ยอมรับเท่าพ่อซึ่งเป็นเรื่องปกติก็คือถ่ายจากพ่อมาลูกอะไรแบบเนี้ยพอฮุนมาเน็ตเริ่มไม่ popular เยอะๆเข้าเนี่ยแล้วโดนโจมตีสิ่งหนึ่งหนึ่งในเรื่องที่โดนโจมตีคือเสียดินแดนให้เวียดนามคือเวียดนามกัมพูชาก็มีปัญหาแบบเวียดนามไทยอะเรื่องปักปันเขตแดนแล้วเขาก็ปักปันกันจบแล้วแล้วมันก็โดนโจมตีว่ากัมพูชาเสียเปรียบเราจะไม่ไปตัดสินนะเรื่องของเขาสองคนแต่ว่ามันมีข้อกล่าวหาว่า
โอเค
กัมพูชาเสียเปรียบเวียดนามมาก เสียดินแดนให้เวียดนามหรือเปล่าแบบนี้นะคะ โดยภายในของเขาเองนะที่เขากล่าวหารัฐบาล กัมพูชาโดยฮุนเซนเนี่ยก็เลยเล่นไพ่เดิมๆ ซึ่งเขาเล่นมาตลอด สามสิบ กว่าปีที่เขาเป็นนายกก็คือพอเขาเริ่มไม่ popular ในประเทศเขาขึ้นมา เขาก็จะเอาไพ่ชาตินิยมแบบฮีโร่ปกป้องชาติ เพราะว่าอย่าลืมว่าฮุนเซนเป็นทหาร แล้วคนก็จำภาพเขาแบบในสมรภูมิการรบแบบต่างๆ ได้ เพราะฉะนั้นการปลุกความเป็นฮีโร่ในตัวขึ้นมาเนี่ยมันก็ต้องอาศัยแบบเรื่องแบบนี้มีการรบมีการปะทะปกป้องอธิปไตยมาตุภูมิของเรา มันก็จะไปเข้าทางเขา เพราะฉะนั้นใครที่งงว่าทำไมอยู่ดีๆก็เกิดเรื่องนี้ขึ้นมาเนี่ยปัญหามันไม่ได้เกิดจากเราเลยค่ะ ปัญหาเกิดจากฮุนเซนเนี่ยลูกของฮุนเซนไม่ popular แล้วเขาต้องการเพิ่ม popularity โดยการเล่นไพ่ชาตินิยม
โอเคต้องการสร้างการยอมรับให้มันเกิดขึ้น
เท่านั้นเอง ถูกต้องแต่เราซวย แล้วเราก็ซวยยิ่งขึ้น เพราะว่าเราเดินเกมไม่ทันฮุนเซน
ดังนั้นมันก็เลยยิ่งงงไปกันใหญ่ว่ารัฐบาลกำลังเกรงใจอีกหรือเปล่าเกรงใจทั้งภายในเกรงใจทั้งภายนอก
เอาจริงๆนะ ในเวลาที่เรามีปัญหากับประเทศเพื่อนบ้าน เราไม่อยาก discredit รัฐบาลเราเอง เพราะว่าเราเองจะเป็นฝ่ายเสียเปรียบ
โอเค
เพราะว่าในเวลาที่มันมีปัญหา
เราควรจะเป็นทีมเดียวกัน
มีวิกฤตเราควรจะเป็นทีมเดียวกัน เพราะฉะนั้นดิฉันจะพยายามพูดด้วยความหวังดีที่สุดกับรัฐบาลว่า เราจะไม่บอกว่าคุณสนิทกันก็เลยทำแบบนี้ แต่ว่าคุณช่วยทำอะไรเพื่อให้ประชาชนมั่นใจได้ได้ไหม ว่าคุณเนี่ย จะ สร้างเลเวอเรจอะไรบางอย่างก่อนถึงประชุม เจ บี ซี วันที่ สิบสี่อะ
อืม
นึกออกไหมคือคุณทำอะไรก็ทำได้หลายอย่าง
ทำอะไรให้มันดูมีความเป็นไปได้ดูผ่อนแรงดูมีการต่อรองความตึงเครียดให้มันน้อยลง
ทำอะไรใช่ คือมันไม่ใช่แบบทำให้ความตึงเครียดน้อยลงในทางตรงกันข้ามอ่ะ จริงๆอ่ะต้องทำให้เห็นว่าเราก็ไม่ได้กระจอกนะ คือดิฉันไม่ได้พูดเพราะว่าดิฉันกระหายสงคราม หรือว่าชาตินิยมเกลียดเขมรอะไรอย่างนี้นะ คือแต่การต่อรองทางการทูตบนโต๊ะเจรจาเนี่ย คุณต้องมีอะไรบางอย่างไปบีบเขาเหมือนกัน เพื่อให้เข้าสู่โต๊ะเจรจา เพราะเขาเปิดมาแล้วนี่ว่าเขาไม่คุยกับคุณ
ต้องไม่ใช่ยอมอย่างเดียว
มีโต๊ะ มีโต๊ะ แต่เขาจะไม่คุยเรื่องที่เราอยากคุย
โอเค
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เราต้องทำก็คือ คุณลองมาตรการอื่นๆก่อนได้
อืม
มาตรการทางเศรษฐกิจ
อืม
ตัดเน็ต call center ไหม
อืม
ไม่ให้คนไทยข้ามไปเล่นคาสิโนปอยเปตไหม
อืม
ซึ่งเป็นแหล่งรายได้มหาศาลของบรรดา warlord ชายแดน ซึ่งเราก็ไม่รู้เขาส่ง
อืม
เงินทองอะไรให้กันขนาดไหน แต่ว่ามีผลประโยชน์ต่อกันในกลุ่มการเมืองกัมพูชาแน่นอน เพราะฉะนั้นเรื่องอะไรต่างๆเหล่านี้มันสามารถที่จะทำได้ แต่สิ่งที่เราเห็นรัฐบาลทำอยู่ตอนนี้ก็คือไม่ทำ
ถามคุณช่อ คุณช่อมองว่าถ้ายังเป็นแบบนี้ต่อไป สามารถพัฒนาไปสู่สภาวะของการเกิดสงครามจริงๆได้ไหม
ดิฉันเชื่อว่ารัฐบาลไทยไม่ต้องการให้เกิดอย่างแน่นอน เช่นเดียวกับประชาชนคนไทย
อ่าฮะ
แต่ เอาตรงๆนะ ไม่สามารถหยั่งรู้จิตใจฮุนเซนได้เลยอะ
อืม
คือเนี่ยเขาอะเดินเกมให้เราเดินตามมาโดยตลอดใช่ไหมคะปะทะเสร็จเขาก็แบบโอ้โหปั่นกระแสเอาทหารมาตรึงชายแดนอะไรต่างๆนานา
ครับ
เอาขึ้นศาลโลก เจ บี ซี ไม่คุย ซ้อมรบกับจีน แล้วเราเพียงแค่เดินตามเขาไป ทีเนี้ยถ้าเกิดว่าฮุนเซนอะเราไม่รู้ว่าเขาต้องการไปสู่ระดับไหน ถ้าเขาต้องการไปสู่การปะทะ แล้วเขาเดินเกมนำเราไปจนไปถึงจุดที่มีการปะทะดิฉันก็นึกไม่ออกเหมือนกันว่าโอ้โหมันจะอย่างที่บอกมันไม่มีใครอยากให้เกิดการสูญเสีย
อืม
ขึ้นนะคะ เพราะฉะนั้นดิฉันคิดว่าวิธีที่ดีที่สุดที่รัฐบาลจะทำตอนนี้ก็คือหยุดหยุดฮุนเซนให้ได้นะ
อืม
คุณอย่าไปเดินตามเขา
อืม
คุณช่วย make a move ที่แบบกำหนดทิศทางของเกมนี้บ้าง
อืม
ไม่ใช่ไปตามแล้วแต่ว่าฮุนเซนจะนำพาเราไปทางไหนอย่างเดียว เพราะว่าเกิดเขานำพาเราไปทางปะทะกันเราก็
อืม
เราก็จะปะทะอย่างนี้หรอ คือดิฉันไม่ได้ไม่มั่นใจศักยภาพการรบของกองทัพ
ครับ
กองทัพพร้อม
อืม
กองทัพมีศักยภาพเรารู้กันดี
ครับ
ทหารไทยพร้อม
ครับ
แต่ มันจำเป็นที่จะต้องเกิดหรือไม่ ลองคิดให้ดีนะคะ การรบการพลีชีพ เพื่อปกป้องมาตุภูมิของเรา กับการต้องไปรบ เพราะว่าเราเดินไปตามเกมฮุนเซนที่ปั่นกระแสชาตินิยม
คนละเรื่อง
มันคนละเรื่องกันนะ ถูกไหม คือการรบเนี่ยสุดท้ายแล้วถ้ามันเป็นสิ่งที่มันจำเป็นอย่างถึงที่สุดที่ต้องเกิด มันก็ไม่งั้นเราเราจะมีกองทัพไปทำไมใช่ไหมคะ เราไม่ได้มีกองทัพไปรัฐประหารนะคะ เรามีกองทัพไปไว้รบ เวลามันเกิดเหตุจำเป็น แต่วันนี้มันจำเป็นเหรอ
ซึ่งเมื่อกี้มันก็เลยเป็นคำถาม
และมีจุดเด่นกว่านั้นคือ ไม่เคยคุยโตโอ้อวด ทำงานก็ไม่ชอบเอาหน้า